ดูดเอาลูก ดูดเอา ดูดเอาแฮงๆ ดูดแฮงๆ เร็วๆ เอ้ย หัวนมมันยุบ เร็วๆ ลูก เร็วๆ สิได้กินง่ายๆ เออ ดูดเอา ดูดเอา นั่นละ ดูด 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 อย่าหันฟ้าวปล่อย ดูดก่อนลูก เออ เอาใหม่ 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 นมมันยังหลายอยู่ เออ ดูดเอาลูก ดูดเอา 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 นมหลายๆ นมหลายๆ อันนี้นำ เออ เอา เอาใหม่ เอาใหม่ เออ ดูดเข้ามา ดูดเข้ามา ยับเข้ามา เออ สี่ตัวเว้ย พ่อเราเป็นห่วงอยู่ว่าแต่กินนมบ่ได้ โอ้ย กินลูกกิน กินบักหล้าน้อยกิน ฝนกะตก เอา กินเข้าไป ดูดเข้าไป ดูดเข้าไปลูก ดูดเข้าไป ดูดเข้าไปลูก ดูดเข้าไป เออ อิ่มแล้วไป เอาตัวนี้นะ เออ เอา ดูดอีก ดูดอีก เข้าไป เออ ยับเข้ามา ยับเข้ามา คันมันไกลก็ยับเข้ามา เดี๋ยวเจ้าของยับเข้ามา เออ เอาไหม เออ ดูดไว้ ดูดไว้ เออ มันสิหลุดก็ยับเข้าไป ยับเข้าไปลูก เออ เอา เร็ว เออ พ่อประคองไว้ให้อยู่ ดูด เออ ยับเข้าไป เอา เอา นี่ เอา เอา ดูด อย่าให้มันหลุดติล่ะลูก ดูดเข้าไป ดันเข้าไปลึกๆ เออ เข้าไปลึกๆ เออ เอาไหม ดูด เออ อึ๊บ เอาไหม ดูดเร็วๆ เออ เอา ดูด ดูด เออ สิได้ไหมเว้ย อย่าให้หลุด อย่าให้หลุดลูก เออ ดูดเอาเร็วๆ เออ เอาตัวนี้นะ เออ สั่นตัว เออ ดูดเอาลูก ดูดเอา ครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ